จังหวะนี้นะครับ พญางิ้วกินแลกโคนตัวนี้ เพื่อให้เบี้ยตัวนี้นะครับขึ้นมากิน แล้วเบี้ยจะกลายเป็นเบี้ยแตกนะครับ นี่คือการกินเพื่อทำลายทรงนะครับ นะครับเบี้ยขึ้นมากิน และจังหวะนี้นะครับ พญางิ้วนะครับ นำม้านะครับบุกเข้าไป ที่คอสามเตรียมไปตีรุกคาดกินโคน กินก่อนทำก่อนนะครับพญางิ้วใช้เทคนิคนี้ จะป้องกันอย่างไรนะครับตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับ ประดู่นะครับตัดสินใจดึงม้านะครับไปผูกโคนไว้ จะเห็นว่าม้าสองตัวไปอยู่แถวล่างเลยนะครับผม เป็นม้าเทียมอยู่แถวล่างซึ่ง เหมือนม้าที่อยู่ในคอกนะครับยัง ไม่ได้ออกมาสู่พื้นที่กลางกระดานนะครับประสิทธิภาพค่อนข้างน้อยเป็นตัวป้องกันนะครับผม นะครับลักษณะ เป็นม้าที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ส่วนม้าที่แข็งแรงก็อย่างเช่นม้าตัวนี้นะครับ แข็งแรงในที่นี้หมายถึงว่า ม้าที่อยู่ใกล้พื้นที่กลางกระดานจะมีประโยชน์มีประสิทธิภาพในการใช้งานดีกว่านะครับ แล้วก็ ข้อดีของหมาก พญางิ้วนะครับมีเบี้ยตัวนี้นะครับเตรียมที่จะไปหงาย นะครับจุดได้เปรียบนะครับมีแท่นตำแหน่งมีการเกาะยึดมีเบี้ยที่จะไปหงาย นะครับถือว่าได้เปรียบเยอะนะครับ จังหวะนี้ ประดู่นะครับนำเรือมางอสอง ป้องกันตารุกไว้ พญางิ้วนะครับถอยม้าดึงมาตั้งตำแหน่งหมากตรงนี้นะครับ เกาะกินโคนกินเบี้ยนะครับพร้อมที่จะใช้ม้านะครับแลก โคนเบี้ยเพื่อได้เข้าทำนะครับ นะครับตำแหน่งการยืนหมากลักษณะแบบนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เราควรศึกษาและจดจำนำไปใช้นะครับ เบี้ยตัวนี้จะขาด ประดู่นะครับจึงตัดสินใจเดินม้านะครับมาผูก เมื่อประดู่เดินม้ามาผูกนะครับ พญางิ้วนำโคนด้นข้างบุกเข้าไปเตรียมไปกินเบี้ยฟรี นะครับจะเห็นว่าเบี้ยตัวนี้ผูกค่อนข้างลำบาก โคนตัวนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับ ถ้ากินเบี้ยตัวนี้ได้ถอยกลับมาแล้วเข็นเบี้ยตัวนี้ไปหงาย ความได้เปรียบก็จะยิ่งมากขึ้นอีก ประดู่นะครับถอยม้าไปผูก ยอมที่จะเสียตัวนี้นะครับ พญางิ้วไม่รีบร้อนนะครับผมสร้างความได้เปรียบ ด้วยการหงายเบี้ย เตรียมดึงเบี้ยหงายมาใช้งาน เพื่อที่จะ สรุปหมากเอาชนะปลายกระดานด้วยเบี้ยหงายสามตัวนะครับถ้าหากแลกหมากหมดแล้วหมากดำเหลือเบี้ยเบี้ยแล้วก็เบี้ยหงายนะครับก็จะบีบชนะ การไล่ปลายกระดานด้วยเบี้ยหงายสามตัวได้ นะครับถ้าหากว่าม้าแลกม้านะครับแลกไปหมดโคนแลกโคนเรือแลกเรือนะครับ ดังนั้นเบี้ยหงายตัวนี้นะครับก็เป็นตัวช่วยในการชนะ เรือมาขอไข่สองครับ และจังหวะนี้นะครับผม พญางิ้ว ต้องโจมตีแล้วนะครับผม นำม้าตัวนี้นะครับขึ้นไปกินเบี้ย นะครับ ม้าหนึ่งตัวหากแลกกับเบี้ยโคนได้ก็จะคุ้มนะครับถ้าม้าอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะขู่รุกคาดกินเรืออะไรอีกนะครับ โคนต้องกินม้าแล้วครับเพื่อตัดกำลัง ม้าเข้าไปกิน ขู่รุกคาดกินเรือ นะครับลักษณะรุกคาดก็คือการคร่อมโจมตีสองทางพร้อมกันนะครับ ในทางหมากรุกสากลก็จะเรียกกลยุทธ์หรือแท็กติกนี้ว่าการ fork นะครับผม fork นะครับขึ้นไปคร่อมโจมตีหรือเรียก double attack นะครับ เรือนะครับมางอสอง เบี้ยหงายนะครับกลับมาเปิดให้เรือตัวนี้นะครับมีบทบาท ในแถวที่สาม เกมดำเนินมาถึงตาที่สามสิบเก้านะครับ ประดู่นำม้าขึ้นมาจอสาม จับกินเบี้ยหงาย เบี้ยหงายถอยกลับมาตานี้นะครับ เบี้ยหงายนะครับผม จะมีสีขาวแบบนี้นะครับจะได้แยกให้ออกนะครับ ส่วนเรือของฝ่ายประดู่ ถ้าสีใกล้เคียงกับ พญางิ้วมากเดี๋ยวต่อไปครูพงษ์จะติดสีขาวไว้ด้วยนะครับผมจะได้แยกให้ออกดูง่ายนะครับ ท่านผู้ชมเข้ามาดูจะได้เข้าใจง่ายนะครับและสนุกมีความสุขนะครับ เมื่อเบี้ยหงายดึงเข้ามาแล้วนะครับโอกาสชนะก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่การสรุปหมากนะครับตัดกำลังเอาชนะให้ได้ง่ายนะครับ เรือนะครับออกคลอง เตรียมมาตีรุกก่อกวน เบี้ยหงายนะครับบุกเข้าไป เพื่อไม่ให้ม้าตัวนี้ได้ขึ้น ประดู่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ตีรุกไว้ก่อนนะครับ ตีรุกครับ ขุน ถ้าหลบมาแถวล่างจะขึ้นไปไม่ได้ถ้าหลบแถวบนจะต้องดูว่าอันตรายหรือไม่ เมื่อมองเห็นว่าไม่อันตรายนะครับ พญางิ้วจึงขึ้นขุนไป ประดู่นะครับกลับไปใหม่ และจังหวะนี้นะครับ พญางิ้วนำขุนบุกเข้าไป นะครับเมื่อเห็นว่าขุนอยู่ปลอดภัยไม่ได้รับความอันตรายก็ไปช่วยในการบุกได้เลย ม้านะครับถอยลงไป ที่ฉอหนึ่ง จุดที่ หมาก ประดู่แดงเสียเปรียบเพราะว่าตั้งรับมากเกินไปนะครับ ม้าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับขุนอยู่ในที่ไม่ปลอดภัย เป็นหมากที่ตั้งรับมากเกินไปดังนั้น จึงค่อนข้างที่จะหาเสมอยากนะครับการเล่นหมากรุกไทย การจะเสมอกับคู่ต่อสู้ได้จะต้องมีการตอบโต้คู่ต่อสู้ด้วยนะครับ เขาบุกมาเราต้องหาจังหวะตั้งรับแล้วตีโต้กลับ นะครับเพื่อให้คู่ต่อสู้ต้องไปตั้งรับบ้างถ้าหากว่า เล่นด้วยการตั้งรับถอยหมากอย่างเดียวโอกาสที่เราจะแพ้ก็มักจะมีมากกว่าที่จะเสมอนะครับ ม้าตัวนี้ยืนดีมากนะครับดังนั้นจังหวะนี้ใช้โคนกินนะครับผม จะดีกว่านะครับ ม้าขึ้นมาเพื่อแลก นะครับ จังหวะนี้ พญางิ้วใช้ม้านะครับไปตีรุก ที่งอสาม ขออนุญาตโขกนะครับ ขุนลงไปชอช้างหนึ่ง แล้วเบี้ยหงายนะครับบุกเข้าไปไล่ม้า โจมตีต่อเนื่องเลยนะครับ ในบันทึกเกมจบลงถึงตรงนี้นะครับผม ซึ่งหมากดำเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับ